สวัสดีค่ะทุกๆคน ทุกๆคนเห็นหยังนี่บ่ เบิ่งกอนี่ค่ะทุกคน เบิ่งกอนี่ มื้อนี้มาพ้อกอนี่ทุกคนเอ๋ย พุ้น หลายแฮง หลายแฮง พุ้น พุ้น โอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ โอ้ย อันนี้ก็ได้ กิ่งไม้ก็ได้ หม่นเอาเด้อทุกคน หม่น หม่น เอาหักเลย เสียเวลาใหญ่ บรรยากาศข้างคลองคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ มาพ้อผักป่า ผักบุ้งฝรั่ง ทุกคนค่ะ กรอบแฮง งามแฮงค่ะทุกคน กินได้นะทุกคน เอามื้อละกำเนาะทุกคน พอได้กิน เพราะว่าแมวเหมียวเอาไปกะกินบ่เบิดดอก กินผู้เดียวเนาะทุกคน สะออนค่ะ เห็นบ่ สะออนแฮงแฮง นี่ ผักบุ้ง เดี๋ยวสิพาชมค่ะทุกคน เพราะว่าฉันเอาไปกินผู้เดียวบ่ไหวอีหลี มันหลายแฮง สิมาเก็บมื้อละเล็กละน้อย พอได้เฮ็ดคลิปให้ทุกเจ้าเบิ่งเนาะ โอ้ยล่ะ ป่านี่ยังบ่ทันได้เกิดหลายพี่น้อง ยังได้อีก เดี๋ยวสิหักอันนี้อีกให้เบิ่ง โอ้ย หมุนป่าค่ะทุกคน พุ้น แป๊บเดียว โอ้ย หลายแฮง หลายแฮงค่ะ ยังบ่ทันได้อันนี้เด้ พุ้นน่ะ ปื๊ด อันนี้ปล่อยเขายาวซะ สิมาเก็บอีกทีหลัง ให้เขาขึ้นก่อน ให้เขาขึ้นก่อน สิมาเก็บทีหลัง ปื๊ด อันนี้ เดี๋ยวหักให้เบิ่ง สุดยอดเลยทุกคน เห็นบ่ มันสิกรอบ กรอบแฮง เหนียวแล้ว สิกรอบแฮงค่ะทุกคนค่ะ พุ้น หลายแฮง บรรยากาศข้างคลองก็ดีดี ความสุขล้วนๆ เลยทุกคน มื้อนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวแมวเหมียวสิปั่นจักรยานหาหม่องนั้น ที่ผักไอ้กาบสนิมมันเกิดก่อน ไปซ่อมเบิ่งไว้ก่อนค่ะทุกคน สะออนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แมวเหมียวนำเด้อจ้าพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวเหมียวเนาะ พ้อกันใหม่จ้าทุกคน